มาพี่น้องบาดนี้ ข้าวต้ม มาเบิ่งข้าวต้มช่วงสุดท้ายช่วงสุดท้ายแล้วพี่น้องเอาข้าว เฮาก็เอาข้าวใส่ประมาณสิบห้านาทีแล้ว ข้าวมันแตกมันหยังแล้วก็ สุดท้ายเลยก็คือใส่ไข่เด้อพี่น้อง อันนี้มือมือบ่มีมือคนก็เลย มือหนึ่งถือกล้องอยู่นะพี่น้อง ที่จริงมันต้องมือหนึ่งเทไข่คนไปนำ น่ะพี่น้อง พี่น้องคิดว่า ไปหยังแครอทมันมันบ่บ่ไอ้นั่นบ่แตกมันบ่พี่น้องบ่เปื่อยมันบ่มันเปื่อยแล้วเด้อพี่น้องแต่ว่าแครอทนี่มันสิบ่คือฟักทองฟักทองคันมันเปื่อยนี่มันสิเละ แต่ว่าแครอทเปื่อยแล้วเพิ่นบ่เละเราต้องเวลาเวลาเอาไปให้คนป่วยกินเราต้องใช้ช้อนบี้บี้บี้จักหน่อย เนี่ยขั้นตอนสุดท้ายของข้าวต้มพี่น้อง สีสัน สีสันน่ากินบ่พี่น้องสีส้มสีเหลืองสีเหลืองฟักทองกับไข่แน่แล้วก็ สีออกส้มกับแครอท อาหารอยู่ในนี้ครบห้าหมู่เด้อพี่น้อง โปรตีน คาร์โบไฮเดรตแคลเซียมอยู่ในตัวนี้หมดเลยพี่น้อง สำหรับ ผู้ใด เอาไปเฮ็ดให้คนป่วยกินได้ เบิ่งแล้วก็เอาไปเฮ็ดให้คนป่วยกินได้เด้อพี่น้องแล้วก็ปิดไฟเลย พร้อมเสิร์ฟเด้อพี่น้อง เห็นบ่สีสันน่ากิน อันนี้เฮาเฮาบ่เฮ็ดเละเด้อพี่น้อง เพราะว่าเวลาเฮาอุ่นเพราะว่า ตอนเฮาอุ่นเอาให้คนป่วยกินที่หนึ่งนี่อันที่เหลือนี่นี่นี่เฮ็ดหลายๆนี่คือก็ตักใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง ก่อนเฮาสิเอาออกมาให้คนป่วยกินเฮาต้องมาอุ่นอีกอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ เฮาก็เติมน้ำแหน่จักหน่อย นะ สีสันก็น่ากินประมาณนี้ค่ะขอบคุณหลายๆที่เข้าชมคลิปเด้อพี่น้อง